มาแล้วค่ะทุกคนเคค่ะก็มากันแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ ก็กราบสวัสดีด้วยนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนของช่องพี่ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jajai Piti Ch กับพี่เจนเหมือนเดิมพี่อีกเช่นเคยด้วยนะคะ วันนี้พี่ก็คงยังอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนยาฮู และ map ในวันนี้ที่พี่จะมาเล่นในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า Capybara Tower นั่นเองนะคะทุกคนยาฮู ซึ่งคาปิบาร่าก็คือเป็นสัตว์ที่คล้ายๆหนูมากนะคะ แต่เป็นยักษ์ตัวใหญ่กว่าหนูอีกนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันเลยนะคะ ว่าจะสนุกจะโหดจะมันมากแค่ไหน เดี๋ยวไปเริ่มเล่นแล้วก็ไปเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกคนไปกันเลย ก่อนจะไปเล่นกันเนี่ย เดี๋ยวพี่จะมีเพลงมาให้ทุกคนฟังนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ map ชื่อ Capybara Tower นะคะ ใครอยากจะเล่นตามพี่นะ เดี๋ยวเราก็กดจอยมาเล่นตามด้วยกันได้นะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือใหม่พี่ก็ยังรักน้องๆ FC ทุกคนเหมือนเดิมเลยนะคะ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดขอจอขอใจกดติดตามรับชมมาดูกันเยอะๆนะคะ ไปกันพร้อมเพลงบรรเลง map ชื่อ Capybara Tower นะ ใครอยากจะเล่นกดจอยมาเล่นตามได้ด้วยนะคะ ได้เลย อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณคุณใจส้มค่ะ พอดีว่าวันนี้พี่มาสายเลยไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว พี่ก็เลยเล่น Capybara Tower แทนนะ แล้วถ้าใครอยากจะให้พี่เล่น map อะไรในของ Roblox อีกอยากให้เล่นอะไรอีกคอมเมนต์กันมาบอกได้เลยนะคะ คลิปแกล้งคนอื่นก็ได้หรือคลิปไปเที่ยวอยากให้เล่นอะไรคอมเมนต์กันมาบอกได้เลย ยินดีที่จะเล่นให้ดูนะคะ ปีนตรงนี้ง่ายที่สุด เหยียบอ่างไม่ได้นะ พี่เคยลองเหยียบแล้วอ่ะ ตุยอย่างเดียวคาปิบาร่าคือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอ่ะที่มันเหมือนหนูยักษ์ตัวใหญ่ๆเลย ใครรู้มากกว่านี้คอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะคะ ดูดิตัวนี้น่ารักอ่ะ มันห้อยกระเป๋าแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ ไปกัน ฮึบ ถึงพี่จะมาช้าไงพี่ก็มาอยู่ดีนะคะ โอ้โห บนหัวคือคาปิบาร่าใช่ไหมนี่ไงเป็นพี่คิดซะว่าเป็นหนูยักษ์เลยละกันแต่อาจจะไม่ใช่ นี่อันนี้เดินได้ ไปกันต่อ ใครคิดว่าพี่มีกำลังใจสูงจะชนะเลิศไปผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เป็นกำลังใจพี่โดยการพิมพ์ SSR SSR กันเยอะๆเลยนะคะ โอ้โห ถังแตะต้องไม่ได้ด้วย อุ้ยหยอ โอ้ยูนี่เราดูเหมือนตรงนี้เขาจะให้เราข้ามคาบิบาร่าได้นะ จริงไหมเจ้าควาย จริงแจงตามสเต็ปนะคะ ฮึบ ไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว เดี๋ยววันหลังพี่จะมาให้ไวกว่านี้เลย แต่ถ้าใครอยากให้เล่นอะไรคอมเมนต์กันมาบอกได้นะคะ ถึงช่องพี่คนคอมเมนต์น้อย ผู้ติดตามเยอะแค่นี้พี่ก็ดีใจแล้วนะคะ ขอแค่มีน้อง FC ทุกคนกดเข้ามาดูกันพี่ก็ดีใจแล้วแชท โอเค กดขอจอขอใจกันมารัวๆนะ ถ้าสนุกหรือชอบมาดูกันเยอะๆ ใครเหงาไม่มีอะไรทำกดติดตามรับชมดูช่องพี่กันเยอะนะคะ อุ๊ย ข้างบนเป็นลูกโป่งคาบิบาร่าด้วย เจ้าหนูยักษ์ โห มันจะโดดได้ไหมเนี่ย มันก็โดดตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะ สวนเลน เราก็เริ่มเพลงใหม่กันได้นะคะ ว้าย เกือบตกลงไปแล้วมั้ยล่ะ โอ้โห แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นแล้วมั้ยล่ะเจ้าควาย จริง ฉันก็เห็นอย่างที่แกเห็นเต็มๆเลยล่ะแจน ตามสเต็ปนะคะทุกคน แล้วคือประเด็นขึ้นมาสูงเหมือนกันนะ แมปมันมีมาแค่นี้นะ คาปิบาร่าตรงนี้น่ารักมากอะ แตะโดนได้ปะอ๋อ แตะโดนได้นะ นึกว่าแตะโดนไม่ได้ น่ารักอะเป็นตัวการ์ตูนบนหัวมันถือส้มอยู่ด้วย น่ารักนะคะ ก่อนจะเดินซิกแซกไปขอถ่ายรูปด้วยหน่อย อะแชะ ไป ข้ามฉันไปซะ โอเค นี่นะ Capybara Tower นะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ กดขอจอขอใจเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ได้โด่งดังขึ้นด้วยนะคะ สัญญาแล้วว่าจะมาให้บ่อยๆ โห คาปิบาร่ามันใส่ผมปลอมด้วย อุ๊ย ตรงหน้าของเราคือเส้นชัยแล้วนะคะทุกคน พี่เล่นอะไรง่ายๆก่อน ยากๆยังเล่นอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ฮึบ ไปคาปิบาร่า รูปภาพแต่ละรูปของมันนี่น่ารักมากอะ ใครไปสวนสัตว์จะรู้เลย นี่ เข้าเส้นชัยแล้วนะคะ ยาฮู คาปิบาร่า หูย มีเป็นถืออ่างด้วย ขอถ่ายรูปด้วยเลย เชะ น่าถ่าย อันนี้คือฟาร์มของมันนะ มันกินไอตัวนี้เป็นอาหารเหรอ เชะ อันนี้คือชิงช้า โห นั่งไม่ได้ อุ๊ย ลูกของมันกำลังเล่นน้ำด้วยนะคะ เหมือนอยู่ในทุ่งสวนเลยตรงเนี้ย ดูดิ สวย แชะ โอเค งั้นเรามาบอกลาตรงนี้กันนะคะ ก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการที่พี่เล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Capybara Tower นะคะ ได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาว่าถ้าใครอยากจะให้พี่เล่นหรือทำคลิปเกมผลิตคลิปเกมสนุกอื่นอีกก็ตามที่พี่ยังไม่เคยเล่น และน้อง FC ทุกคนอยากจะให้เล่นอะไร โดยเฉพาะทำคลิปแกล้งเพื่อน อยากให้เล่นเกมคลิปสนุก แกล้งคนในเกมไหนคอมเมนต์กันมาบอกได้เลยนะคะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Simito เกม Minecraft เกม Cookie Mama Cookie Run หรือเกมอื่นๆใดๆก็ตามที่พี่ยังไม่เคยเล่น และน้อง FC ทุกคนอยากจะให้เล่นนะคะ ทุกคนคอมเมนต์กันมาบอกพี่ตรงใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้ง กดขอจอขอใจ เพื่อเป็นกำลังใจการช่องของ Jajai Piti Ch ให้กับพี่แจเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่และ Capybara Tower คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เท่านั้นก่อนแล้วกันนะขอโทษที่มาได้แค่แป๊บเดียวมาได้ช้านะเดี๋ยววันอื่นมาอยู่ด้วยกันแบบยาวๆเลยโอเคคลิปนี้พี่ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ ท่าที่ 1 ท่าที่ 2 ท่าที่ 3 ท่าที่ 4 ท่าที่ 5 บางแล้วนะ รักน้องๆ FC ทุกคนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะเด็กๆ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บเร็วเพื่อน บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายปุย